สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เรามาดูกันครับวันนี้ จัดเต็มทั้งระบบแน่นอน สวัสดี FC ทุกคนครับสวัสดีครับ นะฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมหนุ่มเม้งนะครับ พาทุกท่านมาดูล้อคุณภาพยางคุณภาพอีกแล้ว เช็ดกล้องก่อน กดไลค์กดแชร์ไปคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ ฉลามร้ายจากค่ายอีซูซุนะครับ เลือกใช้ N5SE Performing ที่เงาที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ และบอกเลยว่า ล้อเบาไม่พอควบกับยางนิโตะ 420 SD แม่เจ้า เงาตาระเบิดเถิดเทิง นะฮะต้องบอกเลยว่า หล่อแน่นอนจัดทรง นะฮะ ส่วนอีกหนึ่งลำนะครับยีราฟจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วยล้อ N5SE Performing นะฮะควบกับ 420 SD นะฮะโอ้โห คนไทยใช้นิโตะกันเป็นแถว ล้อที่เบาที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้ครับ คือตัวนี้เลยฮะ และเงาที่สุดตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ นะฮะพร้อมกับจัดโช้คชุดใหญ่ครับ เป็นโช้ค MK Sports นะฮะ จากแบรนด์ MK Sport นะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นโช้คที่ดีที่สุดด้วยในเวลานี้ นะฮะใครอยากได้อะไร ก็มาจัดกันได้นะครับ นะฮะส่วนเจ้าดำดุฉลามดำตัวนี้นะฮะจะใส่อะไรเดี๋ยวรอชมกัน นะฮะโอ้โหเงาวิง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 เลยวะ นะฮะต้องบอกเลยว่า หล่อเหลาเอาการกันเลยทีเดียว นะฮะ หล่อมากหล่อจริงๆเงาแวบอย่างนี้ นะครับ นะฮะบอกเลยเดี๋ยวทรงหล่อครับ เดี๋ยวทรงหล่อครับนี่ฮะ จัดโช้ค MK Sport ไปทั้งชุดนะครับบอกเลยว่าหล่อจริงๆโอ้โหสุดอะ สุดอะ สุดอะนี่ฮะบอกแล้วไม่หล่อ เราไม่ใส่ให้แน่นอนครับเป็นล้องานแท้นะฮะที่วัยรุ่นรู้จัก N5 SE MK Sport MK Sport นะครับ เงาไปเลยครับวิบวับวิบวับกันเลยสวัสดี800คนดู นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้มาพบกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจากทางเม้งการยางชลบุรี นะฮะอยากได้สินค้าอะไรโทรสอบถามได้หรือ inbox ถ้า inbox ช้าโทรเลย เรามีคำตอบให้คุณแน่นอน นะฮะบอกเลยว่าสวยงามพระราม 8นะครับ นะฮะรถใหม่กินยางแก้ได้ไหม ร้านเม้งการยางแก้ได้ทุกอย่าง นะครับผมแก้ได้หมดแหละครับ นะฮะ อันนี้คันนี้นะครับ จากยีราฟไปอยู่ใต้เพลาเรียบร้อยนะเตรียมย้ายแหนบนะครับ รอแน่นอนนะฮะ ผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าฉลามทำทุกวัน จัดทรงทุกวัน โอ้โหยิ่งโดนแดดแม่งยิ่งเงาว่ะ เงามากราคาโช้คตอนนี้นะครับจาก 14,500 เราจัดโปรโมชั่นให้คุณไปเลย นะครับนะฮะ MK Sport นะฮะโช้คคุณภาพสูง นะครับ อะไรนะล้อแบรนด์ที่ใครๆก็ต้องทำตามโอ้โห สวัสดีครับพี่ขวัญ นะฮะต้องเข้าใจครับตอนนี้เป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วฮะตอนนี้ล้อเราจะโกอินเตอร์นะครับไปอยู่ที่มาเลเซียเร็วๆนี้แล้วก็จะเดินทางไปหา พันธมิตรอย่างมาเลเซีย แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับประเทศลาว เร็วๆนี้แน่นอนแต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้ติดโควิดเย็ดเค นะฮะ แต่หลังจากไม่มีโควิดกูไปแน่ นะครับตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลยครับติดโควิด นะฮะต้องบอกเลยว่าสุดยอดของล้อแบรนด์แท้ๆนะครับต้องแบรนด์ MK Sport กับ Protect N นะฮะเรามาดูครับนี่ฮะ กำลังจะดิ่งลงแล้ว โอ้โหเงาสุดประเทศแน่นอนครับ ผมบอกเลยว่าสวยสุดประเทศแน่นอน ได้วันไหนมาแท้โชคหน่อยได้เลย สบายมาก นะฮะ เดี๋ยวจะบินจากนู่นเลยครับชั้น2ลงมาเลย รอบนี้ <coughs> นะฮะไม่ต้องงงครับมันสะท้อนเงาตาแตกครับนะฮะ งงเลยงงเลยงงเงาได้ไงวะ โอ้โห นะครับ เดี๋ยวสวยแน่นอนใช่ ต่อล้อหลังรถออกก่อนถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยขึ้นเดี๋ยวตูดห้อยนะฮะ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ นะฮะอยากได้อะไรมาเดี๋ยวจัดให้นะฮะเต็มระบบเต็มกราฟแน่นอน นะฮะ เดี๋ยวผมจัดเต็มระบบไปไหนไอ้แจ็คมึงเอาไปไหนไอ้สัตว์ ใส่อะไรลายอะไร โอ้โหขีบแดง limited ไปครับพร้อมยาง Nitto อีกแล้ว โอ้โหพี่ครับอันนี้พี่เจ้าของรถใช่ไหมครับโอ้โหเลือกยาง Nitto เลยนะสุดยอดยางดีมีคุณภาพนะฮะราคาคนไทยรับได้โอ้โหโคตรสวยอะ โอ้โหนะฮะนี่ฮะ ตัวจริงมีค่ามากกว่าสำเนานะครับต้องบอกเลย นะฮะ ตัวจริงมีค่ามากกว่าสำเนาครับมาได้เลยนะฮะ นะครับโช้คเท่าไหร่ 14,500 บาท นะฮะ อยากได้อะไรเข้ามา อยู่ร้าน เทให้เต็มระบบ โอเคนะครับไปแล้ว